เด็กของโรงเรียนเขาทองพิทยาคมของเรานะครับ ซึ่งมีการตรวจแล้วไม่พบนะครับ
ไม่พบสีม่วง
นะครับ ใช่
ถือว่าไร้ยาเสพติดค่ะ
ใช่ครับผม ของเด็กๆตัวแทนสีแดง และคณะสีสุดท้ายนะครับ คณะอินทนิลสีม่วงนะครับ มาในธีมเทศกาลโลกนะครับ ก็คือเทศกาลคเนศจตุรถีนะครับ ผู้ถือป้าย นางสาวจิรพัฒน์ พุ่มเจริญ ผู้ถือธงสี นายพงพล ธูปบูชา ดรัมเมเยอร์ นายสิทธพล
เดินห่างๆ
นิรามัย
ไอ้พุงออกมา
ตามมาด้วยพาน
ไอ้พุงออกมาทางนี้
ผู้ถือพานพุ่มนะครับ
พอถึงตรงกลาง
นางสาววรรณรส สุวรรณบาง
ทำท่าตีกลอง
เด็กหญิงเพชรรุ้ง ติดใจดี
ปั๊บ เข้าหู เข้าหู ไม่ใช่
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เด็กหญิงเกษณีแสงสว่าง นายธราวุฒิ จันทร์พงศ์ แต่ละคณะสีนะครับก็จะมีการโชว์ของคทากรนะครับ หรือว่าดรัมเมเยอร์ของแต่ละคณะสีนะครับ ซึ่งสวยสดงดงามมากนะครับ แต่ละคณะสี และคณะสีนี้เป็นคณะอินทนิลนะครับ สีม่วงนะครับ ของโรงเรียนเขาทองพิทยาคมของเรานะครับ ในสีม่วงนะครับจะมาในธีมโลกนะครับ ก็คือเทศกาลคเนศจตุรถีนะครับ คเนศจตุรถีนะครับ คือพิธีสักการะพระพิฆเนศ โดยถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการประสูติของพระองค์นะครับ จตุนะครับ จตุรถีแปลว่าลำดับที่ 4 นะครับ ซึ่งหมายถึงวันที่ 4 ค่ำในเดือนภัทรบทนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงราวๆกลางเดือนสิงหาคมและกันยายนของทุกปี
เดี๋ยวมันดับ ดับแล้วนะ ดับแล้ว
ต่อไปนะครับ ตามมาด้วยผู้ถือป้ายคเนศจตุรถี นางสาวสุพรรษา บุญส่ง นิชาพัฒน์ ไร้ทองคำ
ไอ้บอย โปรยดอกไม้
และถัดไปนะครับจะเป็นผู้นำเชียร์นะครับ หรือว่าเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
บอย โปรยไปข้างหน้าดิ โปรยไปข้าง ไม่ใช่
ตามมาด้วยนะครับ ขบวนแห่องค์พระพิฆเนศ ในขบวนคเนศจตุรถีนะครับ มีการถือเครื่องสูงประดับตกแต่งนะครับ ตามขบวน และตามมาด้วยขบวน
เอาเลย
นำเชียร์นะครับที่สั่นกระดิ่ง แล้วก็เป็นคำขอของเรานะครับ ขึ้นไปสู่องค์พระพิฆเนศ และเป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ ให้มันหมดไปนะครับ ตามด้วยนะครับ แห่องค์พระพิฆเนศ ซึ่งเทศกาลคเนศจตุรถี เป็นเทศกาลของการเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ของพระพิฆเนศ ต่อไปนะครับเป็นขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับ ผู้ถือป้ายแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เด็กหญิงณัฐนันท์ โนนาถ เด็กหญิงพัทรออ ตุ้มทอง และก็จะมีการเชิดสิงโตนะครับ ต่อมานะครับป่าจะเป็นงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพซึ่งเป็น พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ยิ่งใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลของช่วงตรุษจีนของชาวปากน้ำโพนะครับ ชาวปากน้ำโพได้ร่วมกันอัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ ที่อยู่ในศาลเจ้า พ่อเทพารักษ์นะครับ ออกมาแห่รอบตลาดนะครับ ที่มีผู้คนมาตั้งโต๊ะบูชานะครับ ตามมาด้วย ขบวนนางฟ้าจีนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการแห่ขบวนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นางสาวสิริวัลศรีเพ็ง กุมารทองนะครับ
ไอ้ก้าถอดเสื้อ
กินทงนะครับ เด็กชายปิยกุลบุญมูล กุมารีหยกนะครับ เด็กหญิงณัฐยาสรัญยชัยนะครับ ขบวนสุดท้ายของสีม่วงนะครับ